อ่า
คือมื้อนี้มาหยังเนาะครับมื้อนี้ ก็จะมาเขาบอกง่ายๆว่าสำหรับคนที่จะมาหาพ่อแล้วก็มาฝึก ลายพิณทางสองสายเบื้องต้นเนี่ยที่พ่อจะ
อืม
สอนที่พ่อจะแนะนำสำหรับผู้ที่ว่าเริ่มใหม่เลยผมยกตัวอย่างสมมติว่า ผม เป็นตัวแทนน้องนุ่งลูกศิษย์ลูกหาที่จะเข้ามาเริ่มจะฝึก ที่พ่อจะสอน ในทางเบื้องต้น สำหรับผู้ที่เหมือนกับว่าผมเนี่ย บ่ทันเป็นเลยนะครับ ตัวแทนของว่าลูกศิษย์ลูกหาเขาถามมาว่าหนึ่งวิธีการ สอนการ อ่า แบบของพ่อเบื้องต้นซึ่งผมไปสอนกับสิอีกแบบหนึ่งแต่เขาอยากรู้ว่าพ่อสอนแนวใด ให้แนวทางในเรื่องพิณแนวใด
โดยมาก เขาเรียนมาจาก หม้องอื่น บ่แม่นเอาเขามาเปรียบเทียบ
ครับ
มือมันบ่ค่อยถูก
อืม
แต่เขาบอกถูก แต่เขาบ่ได้กำหนว่ามือเราวางจั่งใด เอียงส่ำใด
ครับ
นาบส่ำใด จิกส่ำใด บางคนมา เฮ็ดเฮ็ด
ครับเอียงพอเอียงไปทางคุณเนี่ยเขา
บางคนบาง บาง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 คนมาจิกเอาจั่งซี้มันเจ็บมือ
อ่า
ให้จิกเอาจั่งซี้ นี่มันพิณสามสาย
ครับ
สามสายสองสายก็ใช้ลักษณะเดียวกัน
อ่า
บัดเวลาว่างว่างมือให้มันถูก บางคนเอาจั่งซี้
อ่า
แนวนี้ก็บ่ถูก
ครับ
แบบแบบคือกีตาร์บ่ถูก เราเอาแบบตาสีตาสาบ้านนอกเราเลย
บ้านนอกสมัยแบบโบราณแบบดั้งเดิม
แบบโบราณครูพักลักจำโลดบ้านนอกเราธรรมดา ทาบลงซี้ นี่ พอโดยมากพอสิบอก เดินไป
อันดับแรกมาคือ แต่ละคนมาเนี่ยคันบอกง่ายๆทางพ่อนี่เด็กน้อยหาเริ่มหัดใหม่
อ่า คันคันคันเล็กน้อยบ่ทัน เก่งจังหวะเราบอกซะก่อน
บอกจังหวะก่อนเอาเอาผู้เริ่มเบสิกเลยนี่คือเบื้องต้นนี่คือคันเด็กน้อยนี่คือ
บอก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 อืม เออ
เอาเอาเอาเป็นว่า
บอกให้จับฮอดไม้
ให้จำมันไว้
บอกจับบางคนจับแนวนี้
เออ
บางคนจับแนวนี้
เออ
ให้มันแปดสิบเปอร์เซ็นต์นี่มันไปนำนิ้วมือจั่งซี้ลักษณะเราสิเอายาวเอาสั้นอยู่นำเรา
ครับ
เราสิเอาอ่อนเอาแข็งอยู่นำเรา
ครับ
คันมันคันมันแข็งหลายเราก็เฮ็ดให้มันควยอยู่จั่งซี้
อืมครับ
คันมันอ่อนเราก็จับเน้นๆมันอันนี้เองมันแจงเอง
แกล้งเอง
อ่า
ครับทุกคนเนาะ
โดยมากจะจับก็บ่คือกันบางคนเอามือมาค้ำไว้นี่ เราเอาลงเลย มันจั่งได้อารมณ์บางคนมันสิเฮ็ดคือกีตาร์นี่สิเอามือมาค้ำไว้นี่คือกีตาร์
ครับ
อ่านี่เราเอาลงเลยเอาเอามือเราหาหน้าพิณลงเลย เออ
เอาเอานี้เลย
นี่คันเป็นสามสายก็ลักษณะเดียวกัน
ครับ
นี่ เอาที่บอกที่ที่เฮ็ดเฮ็ดคือพ่อใหญ่
อ่า เอาหันไปตรงนั้นอ่าลูกแรกคือสมมุติว่าเอาคันพ่อบอกเลยคือคันเด็กน้อยยังบ่ทันเก่งจังหวะนี่มาแล้วยังบ่ทันเป็นหยังนี่ต้องเอาจังหวะซะก่อน
อ่าลูกแรก บ่บ่ทันอันเอาเอาเอาเบื้องต้นซะก่อนนี่เอาหนึ่งสองซะก่อน
เออเบื้องต้น อ่าหนึ่งสองก่อนอ่าอันแรกเลยนะหนึ่งนี่คือกดตัวนี้เนาะ
นี่หนึ่ง เออเออ
แล้วก็
ปล่อย
อ่า เอาตามพ่อใหญ่นี่เนาะ
เออ นี่คันเว้าลักษณะ สอนแบบตะสีตะสา
อืม
บานี้บ่บ่ได้ว่าบ่ได้บ่ได้คือคือเดี๋ยวนี้บางคนเขาสิติดโน้ต
ที่ละความ แม่นครับนี่ผมผมเวลานี่ผมบอกเขาผมจะใส่วิธีการ
เออ อ่า ใส่แบบนั้นก็ดีอยู่พอฟังพอเบิ่งใน YouTube
แต่ตอนนี้คือผมบอกว่าเป็นตัวตัวอย่างเพื่อที่จะมา
ดีอยู่
ให้พ่อสอนวิธีแบบพ่อเพื่อให้แฟน เอฟ ซี ลูกศิษย์ลูกหา
แบบนั้นสิไวกว่านี่
อืม
คันเล็กน้อย บ่ได้หนังสือหยังเลยตายเลย
ครับ
คันตัวหม้อบอกว่าตัวบอก็ผิด
แม่น
โดยมาก คนเป็นมาจากโรงเรียนโดยมากมีมีสอนลา
แม่นครับ
มาจังซี่นะเออได้โน้ตมา
มันจะได้โน้ตมาเล็กน้อยคือเป็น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 หลักฐาน
มันบ่เป็นโน้ตมันคันแม่นเปียกอะมันเป็นเผ่าหนึ่งของ เมืองไทย คันโน้ตมันภาษาอังกฤษแต่พอก็ยังบ่ได้เลยโน้ต
อืม
อ่าความหมาย
เฮา เทียบกับเขาเนาะ
พี่นี่มันบ่มีโน้ต นพดลมันสอนมานี่เอาแต่ตอนนพดลสอนวิธีการมา
ครับ
แต่กี้แฮงมีผู้บอกว่าโน้ตเป็นตัวเลข
อืมหนึ่งสองสามสี่ห้า
เออหนึ่งสองสามสี่ห้า
ก็มีแล้วแต่สิกำหนด
แต่กี้เออ
อ้าวก็เรื่องของเขาตัวนั้นเนาะอ้าวโอเคพอที่นี่คือโตความคันเล็กน้อยมาเหมือนเมื่อกี้นี่
อ่า กะ
จะดีลงเหมือนเป็นบ่พ่อ
เออดีลงหมดเลย
อ่า อ่า ทาบเลยตัวนี้ นี่ตัวสองเสียงตัวที่ประสานเนี่ยนี่
นี่ ตัวตัวดีตัวสองเสียงโดยมากคนคนมันสิเฮ็ดบ่ได้ดี
ตัวสำคัญตัวนั้น เออพ่อหันไปทางบนนี้เลยเออนี่พ่อหัน
คนมันสิเฮ็ดบ่ได้ดี
เออนี่คือเขาทาบไปเลยนี่เนาะ
นี่ทาบ ทาบทาบมาเลยเออมือตัวนี้มันสิได้ได้สากดีดีบ้างลงมันเออ
อ่าเนี่ยเวลานี้ก็
เออ
นี่คือให้มันเสียงนี่เป็นตัวแห้ง
เออเออ บาดคันจิกเบิ่งบาดนี่คันจิกเบิ่งอ่ะมันสิบ่ม่วน
เนี่ย
นี่มันสิมันสิ จริงซี่ละบาดนี้บัดเวลา ติดนิสัยมาแล้วบาดนี้ม่วนบ่ม่วนกันเคยเห็นแนวนั้น
มันติดแล้ว
มันติดนิสัยแนวนั้น
มันจำจังสั่นได้แล้ว
เออบาดนี้พ่อพ่อนี่บอกให้เอาเอาแบบ ปั้นข้าวเหนียวเลยบัดนี้พ่อว่า
ครับอ๋อบ่บ่แม่นหยิบคือ
บ่แม่นหยิบเอาเด้ เออบ่แม่นหยิบเอานี่กำปั้นเลย
กำปั้นเลยแน่นๆ
คันคันมันคันมันบ่ค่อยถึงสิเฮาก็กดเข้าจังซี่ นี่
อืมเนี่ย
คันบ่ถึงนี่มันสิบ่ดัง
ครับ
โลด
แม่นมันสิเพี้ยนไปสมมุติว่าคันเฮาจิกสมมุติตัวนี้เนาะสองสองช่องช่องนี้นะ
เนี่ย อ่า อ่า
คันเฮา มันสิ
คันคันคันเฮาสไลด์เขาเอิ้นว่ามือมันบ่บ่นิ่ง
ครับ
นี่
อา
นี่นี่โดยโดยมากคนที่ติดนิสัย ถือกีตาร์แบบ บัดลูกเล่นม่วนนั่นเฮาจังใจ
ครับ ค่อยว่ากันค่อยเล่น
นี่เฮาจังเล่น จังลวดลายเขาเอิ้นว่าเทคนิค
อันนั้นเป็นลูกเล่นของลวดลาย ครับ
นี่ตอนนี้ยังบอกธรรมดา
อ้าว คือลูกแรกนี่คือเอาง่าย
เออ
ๆ เมื่อกี้นี่ อ่า พ่อเริ่มใหม่คือ
อ่าเอาเอาตอนนี้เนาะคัน
เอา ตัว ตัวที่เมื่อกี้ อันมาหัดใหม่
คันได้ใจ
อืม
พ่อก็สิพาไปไว้
อา
คันบ่ได้ใจพ่อก็สิเดินตัวนี้ไว้ลูกเดียว
ครับ คือ คือเมื่อกี้นี่อา
เออเออคือเมื่อกี้เด้อเอาเด้อพอสิมาก่อนเทื่อนึงเด้อ
อาๆ นำก้นนี่อา ครับ
แต่โดยมากมามันสิตัวตัวแรกนี่ตัวสำคัญมาก
อืม
มาอ่าสิใจออกตอนนี้ จังว่าพ่อนี่สิ คอยบอกไปหาเจ้าว่า คนบอกกับเล็กน้อยเก่ง พ่อบอกไปหาเจ้าเลย บาดนี้จังมาสอบรายใหญ่น้ำพอ
อืม ครับ
พ่อบอกว่าเป็นสันจะไหน ผู้เว่าเป็นเบสก็เว่าคือกัน ไปหาอาจารย์คมซะก่อน จังมาต่อ จังมาสอบรายใหญ่พอจังสิบอกมือ
ครับ
โดยมากเจ้าก็เหลืองตัวหนึ่ง
เออ
เหลืองคือ มือเขาบ่ถือเขาหยามมาเต้นรับเจ้า
อา
นี่ตัวหนึ่ง
ครับ
อ่าคมบ่บอกบอกมือ บ่มันบ่ว่า
เออ
เออพ่อก็ถามมันสั่นโลด
ครับ
อ่า โดยมากที่มีแต่เขาเรียนแบบ พุ่น โดมีสันลาแม่นอยู่เจ้าได้แล้ว
เออ
โดมีสันลาคันผู้อันนี้แล้วโดซื่อๆบาดนี่สอนอยู่ไสแล้ว
<chuckles>
นี่ตัวนี้นี่ตัวนี้สำคัญนี่เมื่อนั้นเห็นบักที่ละวัดมันมันสอนออกในทีวีในใน
ครับ อา
YouTube
เออ
ผมมันก็สอนดีของมันอยู่
เออ
แต่สอนแนวนั้นมัน เป็นเป็นเป็นอนุบาลซะ อนุบาลใหม่
<chuckles> เออ
บานี้บานี้พอสิมา ดัด เป็นปหนึ่ง
อา ป. หนึ่งก็อาโอเคอา
ถึงปสองไปเออ
อา
บานี้พอสิให้เดิน คันเดินได้ดีพอสิให้เดินสมมติเออเดี๋ยวนี้เอาอนุบาลก่อน
ๆ ค่อยเดินไปอีก อนุบาลก่อนอา
ตั้งหลักไปขอดหนึ่งไปซะก่อน
ครับ
อ่า ตา ตัวนี้ท่าบีดีตัวนี้ เปิดตัวนี้มันจังลง
อ๋อ
คันคันคมตัวนี้ไว้
น่ะ
สมมติว่า มันสิขึ้นทันทีเลยคันจองไว้มันสิบ่ค่อยอยากลง
อ๋อ ครับ
นี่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 เลยจะพลาดตัวนี้
อืมนี่ นั่น
บัดเวลาบัดเวลาจะถอนมา คือบ่เปิดตัวนี้ขึ้น
เออ คือบ่ปล่อย เขาเอิ้นบ่บ่บ่ปล่อยตัวนี้บ่ต้องมากด
คือบ่ปล่อยคือคือบ่เปิดตัวนี้ขึ้น
บ่ต้องกดแช่ไว้
เออบ่ต้องกดแชร์มันมันมีมันมีตัวหนึ่ง
อืม อืม
ล็อกที่หานี่ล็อกที่หามันสิกดนี่ นี่กดตัวนี้กด
อาค่อยตัวนี้ค่อยแช่ไว้
แล้วตัวนี้แชร์บา บานี้บานี้
อืม อ่าเอาลูกแรกก่อนอ่าลูกแรกลูกพี่เฮา
นี่คัน คัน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 ลูกนี่แม่นแท้อยู่ไกลๆนี่
อืม
คันคันโค้ดตัวนี้ไว้ตัวนี้มันสิมาบ่ถึง
ครับ
มือนี่เราต้องทำงานอยู่ตลอดเวลาแล้วแล้วคนเอาฝ่ามือนี่ไปนำพุ่นมีแต่สิหลุดลงไปพุ่นมันบ่ได้กอดเขาคือจังซี่
อ่าเอาลูกแรกก่อนลูกลูกแรกก่อนครับอ่า
อ่าลูกแรกอีกลูกเก่าเด้อ อ่าคันมันดีตัวนี้ข่อยพอใจว่าเจ้าเดินได้ดี
ครับเอาลูกที่หนึ่งก่อน
ข่อยสิบอก อ่าลูกที่หนึ่ง
อันนี้ลูกที่หนึ่งก่อน
ป้าป้าป้าขาขาลูกสามลูกลูกที่บ่ดีเออเน็กน้ำมวนมวนเน็กดีๆอ่ากอดเขากอดเขาเบิดมือนี่นาบเขาเลยตัวนี้สิมวนบ่มวนอยู่ตัวนี้นี่จังถือนี่คันแม่นเฮาสอนเล็กน้อยบ่เคยเป็นหยังคันเฮาสอนไปคันใดจังซี่แสดงว่าเป็นแน่นอน
เป็นแน่นอน
บอกพ่อแม่เขาได้เลยว่าเจ้านี่เป็นแน่นอนแต่สิเป็นช้าเป็นไวอยู่นำเฮาอีก
อืม อยู่ในความเพียรความพยายามอันนี้คือลูกที่หนึ่งคันผ่านลูกนี้
เออ เออ เออลูกที่หนึ่งบาดนี้บาดนี้พอฮู้จักว่าเดินได้ดีจังซี่พอให้เดินไป
อืม ครับ อืมเดิน
อ้าวเดินไปเด้อเดินไปเด้อ
อ่าพร้อมไปน้ำกันก่อนบอกอ้าว
พอเออ พอพอพอสิไปก่อนเที่ยหนึ่งเที่ยสองเจ้าก็เข้ารถเด้อเที่ยสองพอสิมาที่หนึ่งอ้าวนี่เขามันถึงกันจังซี่เฮาก็สบายใจอ่าคันได้ดีนี่เฮาสิพาไปอยู่จังซี่ตลอดเฮาสิออกลูกใหม่อยู่นำเฮาจะเดินในลูกเก่าเด้อข่อยสิมาลูกใหม่เด้อ
อ่า อ่า ครับ
ผู้เฮาชำนาญมานี่เฮาลูกเล่นไปในโตเพื่อบ่บ่เซ็งโตตัวเก่า
อืม ครับอันนี้คือเป็นการบอกยังไงฝึกเบื้องต้นแล้วฝึกจังหวะว่าเขาสิ
ฝึกจังหวะเอาจังหวะให้ให้ถึกคือจังซี่แสดงว่าถึกจังหวะ
อ่า เจ้ายืนไว้
ยืนไว้
เจ้ายืนไว้ส่วนพ่อนี่คือเหมือนกับคันโอเคเจ้าผ่านนี่ข่อยสิลองใส่ลูกเล่นใส่ลูกลูกอื่น
อ่า คนที่ลองใส่ลูกเด่นเจ้าบางคนมันหลงมานำ
เจ้ายืนไว้ อ่า
บางคนมันหลงมานำ
อ่านี่ลูกที่หนึ่ง
เออตัวนี้มาดกับมาเบิ่งวิธีพอสอน
อืม
ตัวนี้มาดกับสอนคือกันก็พอบ่บ่แม่นโดเรมีฟาซอน
ครับ
สอนแบบนี้คันมากก็ นั่งใส่กันขึ้นจังซี่
ลูกศิษย์ลูกหามาเรียน
เออลูกศิษย์ลงมาบาดนี้พ่อกะที่บอกว่าเดินตัวหนึ่งไป
อืมครับ
เดินตัวหนึ่งไปเดินไปตลอดบาดนี้ล็อกที่หนึ่งล็อกที่สอง แล้วแต่เขาสิสั่ง
ครับ
ลังเทียล็อกที่หกก่อนก็มี
อ่า
ลังเทียล็อกที่ห้าก่อนก็มี
อันนี้ สมมติว่าลูกเนี่ย ได้แล้ว พอเบิ่งแล้วพอผ่านคันคนมาเรียนอ่าผ่านแล้วจังหวะได้แล้วอ่า
ลูกเออ ผ่าน เออบาดนี้เออพอพอสิพระ
เขาเอิ้น
เตรียมตัวว่าล็อกที่สอง
อ่าโอเคถ้าว่า
อ่า
อันนี้ล็อกที่หนึ่งหรือพอใส่เข้ามา
เออนี่ล็อกที่หนึ่งได้แล้วอ่า
ล็อกที่หนึ่งตัวก็คือว่าลูกศิษย์ลูกหาคนมาเรียน
เป็นจังหวะนี่
ได้แล้ว
สบายใจแล้ว
สบายใจแต่เจ้ายืนได้แล้วนี่
แสดงว่าเป็นเป็นแน่นอนขันจะบ่ข้าม
อ่า
เตรียมล็อกสอง ออกป้าป้าออกพยางค์อะไรเขาปี้อยู่ตัวหนึ่ง
อ๋อ อืม
เล่นลูกเก่าน่ะหยุดซะก่อน
ครับ
อ่าเอาไม้เอาไม้เด้อ
อันอันอันที่นี่โอเคล็อกที่หนึ่งได้แล้วอ่าล็อกที่สองอ่าพอล็อกที่สองหรือว่าท่อนที่สองผมจะว่าท่อนที่สองหรือว่าล็อกที่สองเอาแบบของพ่อน่ะล็อกที่สองอ่าคือลูกไหนอ่า
ล็อกที่สองเออเออเออ เออ เออ
พ่อ
อ่าเอาล็อกที่หนึ่งก่อน
อ้าวล็อก ล็อกที่หนึ่งก่อนเนาะ
ต่อมาใส่ล็อกที่สองได้ ล็อกที่สองแล้วก็มาล็อกที่สาม
โธ่
ล็อกที่สามแล้วก็มาล็อกที่ห้า
คือสิไปไว้แถวบ้านนี่
หมอสมมติว่ามันเก่งอะไรคนเก่งมาแล้วสมมติว่าคนเก่งมาแล้ว
อืม
อ่า
มีพื้นแท้ฐานแน่แต่ว่าเอาพื้นฐานเอาล็อก
เออ เอาพื้นฐานมาบานนั้นผู้นี้ที่จำได้ว่าล็อกที่หนึ่งมันเป็นตัวใด
นี่ก่อน อืม
ล็อกที่สองมันเป็นตัวใด
ครับ
ล็อกที่สามมันเป็นยังไง ล็อกที่ห้ามันเป็นยังไง ล็อกที่หกเป็นยังไง
ครับ
ลังเทียบานเขาเล่นไปเพื่อนๆบานเขาก็เดิน ธรรมดาตัวหนึ่งไปติ้งแต่ติ้งแต่ติ้ง
หนึ่งไว้ ตัวหนึ่งนั่น
บานนี้กาว่ามันมวนในใจเขาเขาที่ออกเตยของยังไง
อ๋อเอาเฉพาะล็อกก่อน
ในใน จะเขาที่เน้นจังหวะก่อน
หกล็อกเป็นบ่ของพ่อ เอาจังหวะก่อนอ้าวครับอ้าว
อืมอ่าอะไร
อ้าวพอพาไป
บานนี้ สมมติว่าตอนนี้เขามา โดยมากมันติดติดอยู่ตัวนี้แหละมันมันหักกัน หนึ่ง
อ้าว
ดี อีกก็ได้ นี่สมมติว่าเอาสี่ดอก
อันนี้อันนี้ครับ
การลังเทียมันเล่นเพิ่นมาหาดอกก็บ่ผิด
กับฝึกบ่ผิดอันนี้คือล็อกที่สองเขาบอก
ล็อกที่สอง
คันเว้าในในในพอสอน
เออล็อกที่สอง
อันนั้นล็อกที่หนึ่งยืนพื้นไว้คือตัวนี้เนาะเดี๋ยว
ล็อกที่บานี้ก็มาเอาล็อกที่หนึ่งจนจนกลัวเขาสิ สมควรว่าสิพามันออกได้บ่
อ๋อ
ตัวล็อกที่สาม
ล็อกที่สามก็ค่อยว่าไปแต่ว่าอันแรกนี่คือ
เออเออ ออกสักเทียจัก
นี่คืออันที่หนึ่ง
เออหนึ่ง
อันที่สองที่เมื่อกี้นี่คือ
เออสามเทือย่างกี่ได้
ครับซึ่ง
บัดนี้ลีมันบ่ได้สามเทื่อปานนั้นดอก
ครับ
สองเทื่อกับผ่านเนี่ย
อ้าว
สอง สามเอาเตรียมตัวออกธรรมดา ไอ้แล้วแต่เขาสิสั่ง สองแล้ว มันถือหูเขาแล้วบาดเขาก็สิพามันออกธรรมะ ล็อกสามบาท อ่า
นี่ล็อกที่สาม
ล็อก ล็อกสาม หนึ่ง สอง สามอีกก็ได้ อีกก็ยังได้ ธรรมดา ล็อกที่หนึ่ง อ่าไปหันใจง่ายได้เลย อ่า ดี เตรียมล็อกห้า อ้าว
อันนี้คือล็อกที่ห้า
ล็อกที่ห้า กาบะครบวัตถุจังหวะ ละบาทนี่เขาเขาทดสอบว่าเจ้าที่จำได้ล็อกที่หนึ่ง ตัวไหนมันที่หลงใส่กัน
อ่า
หลงใส่กันละบาทนี่เอาล็อกที่สามมึงบ่ล็อกที่สามมึงบ่ได้ดีว่าหั่นเอาใหม่
อ่าครับ
เอาจนเขาพอใจ บัดอีหลีมันบ่ได้โดนปานนั้นหรอก เข้าใจบ่
ครับ
มันสองสองเที่ยมันก็ออกแล้ว
อ่า
คันคันล็อกที่ห้าจังซี่ ล็อกที่หนึ่ง ล็อกหก ล็อกที่หก เออ เอาสักสามเทียสี่เทียคือกัน มานี่ก็เดินไปจุดล็อกที่หนึ่งตัวแรกอ่ะ อ่า แต่สมมติว่าดีสองคนมันเก่งแล้วก็ ไปลูกเก่าเนอะ มาหามัน นี่ครูสอนเขาเขาใส่อารมณ์อยู่ในตัว
อืม
นี่ แบบนี้ยังไข่กว่าสิไปท่อง โดมีสารา เอาบอกตั้ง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 เลย
ครับ
น้อยน้อยหน่อยน้อยคือแต่พอแต่เมียตัว
ให้เขาอย่างเนาะเอาสิพ่อพ่อล่องเล่น
เออ
ลักษณะเขาเรียกว่าผมจะยืนอันที่หนึ่งให้
เออ
บานพ่อเล่นให้มันครบถึงหกหนึ่งจากสมมติสมมติผมย่างให้เจ้าละพ่อจะไปสองพ่อจะไปสามพ่อจะไปห้าพ่อไปจะไปหกแล้วกลับมาจังไดก็แล้วแต่
เออเออ ใจจริงพอบ่ บ่ไปเองพอไปได้อยู่
แต่อยากให้ทางนี้ไป
แต่อยากให้ทางนั้นไป
สมสมมุติว่าพ่อจะเป็นคนอยากให้เพราะว่าหลังจากที่ว่าอ่าเรียนหรือว่ารู้มันได้บ่มันจำได้บ่
จังว่าเพราะ พอที่เป็นผู้สั่ง
อ๋อ
อ่าเอาเนี่ยนั่นดีกว่าสะอาดกว่าคันคันพ่อไปมันไปได้ ไปยังไงก็ได้
ก็เอาเอาสิพ่อพ่อเล่นให้ผมก่อนฟังก่อนผมสิยั่งที่นี่ผมสิลองว่า
เอา เออล็อกที่นั่นเด้อ
เอ่อล็อกที่นั่นพ่อค่อยสั่งผมเพราะว่าผมยังจำบ่ทันได้อยู่เดะนี่
เออเอาตัวนี้เที่ยวหนึ่งซะก่อนเนาะ
แม่น
อ่าไม้อ่า
เอาเที่ยหนึ่งก็พอสมควรพ่อก็ผมสิยั้งไว้ก่อน
อ่า อ่า เออเออ
อ่าเดี๋ยวบัดนี้ผมค่อยสิเบิ่งว่าพ่อ
พ่อก็เคยสั่งเล็กน้อยแนวนี้คันผู้ใดมัน
จั่งใด อ่า เพื่อผมจะได้เออจั่งใดอ่า
เออเอาไม้ไม้ พายพิณกับเบิงลักษณะมันพายได้ดีบ่วางมือมันวางได้ดีบ่ตัวนี้โดยมากพอมือตัวนี้ มันสิไปพุ่นมันสิบิด
มันมันกดบ่มีน้ำหนัก
บิดกล้ามเนื้อเออมัน
มันต้องเอามาที่เลย
เออมันต้องกอดใส่กันจังซี่
ครับเลย
กอดใส่กันจังซี่
เอ่อยังบ่แม่นสิมาแบจั่งซี้
เออบ่
ผมกลางเลย
บ่มันสิจังซี่จังซี่บ่เอา
ครับ อืม
ตัวนี้คมไว้หมู่มันสิบ่มาเลยนี่
ครับ
นี่ป้า ป้านี่มันมันมันขึ้นแล้วนี่มันขึ้นแล้วนี่
ครับ
บาดนี้กดจะได้
อ่าโอเคครับพ่ออ่าอ่าทีนี้ผมพ่อแล้วครับพ่อก็เอาเองสมมุติพ่อไปท่อนที่หนึ่งที่สอง
อ่า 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 เออพอสิบอกไปฮอดล็อกที่หกก็กลับไปคือเก่า
ครับ ก็พ่อเดี๋ยวผมสิสลับกับผมว่าผมสิจำได้ส่ำใด
เออเออ นี่ คันแม่นสอนเข้าไป คันแม่นคันแม่นเบ้าเบ้าอย่างเปิดเปิดเผยเผยบอกว่าคันแม่นสอนเข้าไปคันเขาได้จริงที่ ในรอบมือนี่ คันเขาสิยกออยคู่จะเป็นแน่นอน
อืม
แต่ให้ยกอ มันจังเป็นไว้น้ำแน่
ครับ
เขาที่ให้น้อยให้หลายอยู่น้ำเขาแล้วแต่ใจ บ่ได้เอาละชั่วโมงละ คือเขาเฮ็ดมาทั่วไปนั่นมันเขาเฮ็ดแบบกีตาร์
ครับ
แบบของเฮาเนี่ยมันแบบบ้านนอก คู่พักรักจำตะสีตะสา ตะสีตะสาเพิ่นก็บ่บอกวิธีทำนี่พอจับเอา แผนหนึ่งของ พอ ฝึกฝนมา สู่ แนวนี้บ่ได้ คนเล็กน้อยเป็นเรื่องแนวนี้มันตกอยู่ มันร้อยหนึ่งสิตกอยู่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งคนเป็นย้อนแบบนี้
ครับ ที่เป็นมีความเชื่อมีความเฮ็ดนำครูบาอาจารย์
เออเออมีเออ อ่า
การอันนี้มันจะเป็นกำลังใจเนาะอ่ะครับ
อ่าเด้ออ่ะ ธรรมดา
ครับผม
ก็อยากไปลูกใดก็ตามไป แต่ว่าลูกเดียว แต่มันได้ใจ เตรียมล็อกสอง ออก สาม ธรรมดา ล็อกหนึ่ง เตรียมล็อกสาม หนึ่ง ดี ดี ธรรมดาลูกหนึ่ง ปะปาปะปา ปาปา ปะปา ปาปา ปะปาเตรียมล็อกหา อ้าว ล็อกหาได้ ถ้าเอาเหรียญเพิ่นหกเที่ยหกเที่ย บ่เป็นหยัง เตรียมล็อกธรรมดา เตรียมล็อกหก อ้าว ปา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  ปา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  ปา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 ไปล็อกหนึ่งปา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  ปาปา
อ่า
ปาปา นี่เขาสิมาเรียงต้นไปใหม่แต่ล็อกที่สองไปหาล็อกหก
อืม
แต่ลูกเรียนนี่เขา เก่งแล้วเขาจังไป
ครับ
มันแต่มันเข้าในสมองเขาขอให้มันเน้นจังหวะก่อนหมู่